ฮอเจี๊ยะChannel มาแล้วจ้า จะพาเพื่อนๆไปไหน มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ร้านที่ร้านพิซซ่ารานีนะคะ วันนี้เราสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลย เราลองมาดูเมนูที่เราสั่งกันนะคะ
พูดดังๆ
อันแรกเริ่มจากอันนี้คือ garlic bread ขนมปังกระเทียมนะคะ
เออ
เป็น appetizer ของเรา แล้วก็เป็นไก่ น่าจะเป็นไก่ย่าง wings hot and spicy เนาะ
ไก่นิวออร์ลีนใช่
ไก่นิวออร์ลีน อันนี้เป็น burrata สลัดเนาะ เป็นชีส burrata สลัด
ค่ะ
อันนี้เป็น aglio olio pepperoni
ว้าวน่ากินมากเลยค่ะ
เป็นพาสต้าผัดพริกซอส กระเทียมเบคอน
อ่า
ส่วนอันนี้คือสลัดเนาะ เรามีสุขภาพดีblue cheese สลัดเนาะค่ะ ที่พี่อ๋อมสั่งมา
ได้ค่ะ
เรามาลองชิมอันแรกเลยพ่อลองชิม
ค่ะ ค่ะ
garlic bread เลย
พ่อจ๋าชิมหน่อยจ้า ชิมเลยค่ะ เราจะลุยเลยค่ะ
แม่เชิญค่ะ
ชิมเลย นี่แม่มีหั่นให้ดู
หั่น
หั่นเตาะเลยนะคะ อือหือ
ใช้ได้ พ่อบอกว่าผ่านนะคะ garlic bread พ่อที่เราคอยผ่าน
อืม
อันนี้พ่ออยากให้พ่อชิม
โอ้
อันนี้
นี่โ ห
burrata cheese สลัด
โอ้โห อันนี้น่ากินมาก
น่าดีหน้าตาดีมาก
ค่ะ
เดี๋ยวหั่นให้พ่อให้อ่ะ
นี่ค่ะ
นี่พ่ออ่ะ
น่ากินมากมากเลย แม่กินชิมให้ดู
พ่อเดี๋ยวตักให้
เออ
นี่พ่อเดี๋ยวลูกตักให้นี่
อืม
นี่ ยอมทานได้เลย
ดูดีนะ ได้เลย
ทานกับมะเขือเทศนิดหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมและรีวิวให้นะคะ พ่อรีวิวเลยค่ะพ่อ
ตอนนี้มาอีกอันหนึ่ง
อร่อยเลยเหรอพ่อหน้าตาเราอร่อยดูจริงจังมากเลย
อร่อยเลยเหรอ ตักให้พี่อ๋องไม่เป็นไร
ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ
ตักให้พี่อ๋องยังไม่ได้กิน
เออ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามารีวิวสลัด burrata ชีสกันนะคะ กินกับมะเขือเทศนะคะ
อืม
จ้ะจ้ะ
อร่อยไหมคะ
ดีค่ะ ชีสสดหอมแล้วก็เข้ากับมะเขือเทศได้ดีมาก
ใช่แล้วมะเขือเทศก็อร่อยนะคะ แล้วก็ชีสก็ดีนะคะ
หวานมาก
นี่
ดีมาก จานนี้
นี่ค่ะ
คือชอบ
ทานค่ะ
โอเคค่ะ จานต่อไปนะคะ เราจะมารีวิวพาสต้าเนาะค่ะ โอริโอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตักให้ท่านประธานก่อนนะคะ คุณพ่อทานคะเชิญค่ะท่านประธานเชิญค่ะ
อันนี้เดียวพอ
อันนี้เป็นเส้นสดนะคะที่เขาแบบทำพาสต้าเอง
เส้นสดนะคะ ที่นี่ทำ
โอเค
นี่เลยนะคะ
พอละ
โอเคค่ะ คุณแม่เอาไหมคะ
แล้วก็แฮมให้พ่อหน่อย
ตักไปแล้ว
ตักไปละ
เออค่ะคุณแ
จานแรกผ่าน
อืม
อ่านี่นะคะคุณแม่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อ่าค่ะ
อ่า
นี่นะคะดูค่ะ
คุณแม่ชิมดูค่ะคุณชิมนะคะ
อ่าค่ะ ลองชิมนะคะตักเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกเส้นอะไร
เส้นพาสต้าสด
จริงๆมันไซน่าจะเป็นทาลิกอะไรนะพี่หยง
อื
<laughs> ทาลิกะลี่อะไรสักอย่าง
ม อร่อยมากเดี๋ยวขอกินเครื่องด้วย
ไม่แล้วไอ้เส้นไอ้สปาเกตตี้ไอ้แบบเส้นนี้ไม่มี
ไม่มีอันนี้จะเป็น
แต่ว่าดี
อันนี้เป็น
ทานสด
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยเส้นนุ่ม
อร่อยดี
สุกมาพอดีแล้วก็เครื่องอร่อยมาก เครื่องเคียงอร่อยมากเส้นหนีความยาวกำลังพอดีอยากให้ไป
เหนียวกำลังอร่อย
ชิม
โอเคค่ะ ซีฟู้ดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ
อืมแต่พาสต้าที่นี่ดีเนาะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างพ่อรับกุ้งหรือว่าปลาหมึกดีเอาหอยเอาอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาอะไรเอาอะไร
เอาปลาหมึกหน่อยก็ได้
สักอย่าง
พอ
อืม
อ่าค่ะอ่ะแม่
แล้วพ่อชิมนะพ่อชิม
น่าจะแม่นี้
แล้วเล่าสู่กันฟังหน่อยแม่แล้วแม่ชิมด้วยจ้ะ แล้วบอกให้หน่อยว่าอร่อยไหมจ๊ะ
อันนี้หอยแล้วกันนะแม่เนาะหรือว่าเอากุ้งเอาอะไร หอยนะ
อืมขอบคุณค่ะ
แม่ชิม
คุณจุ๊บชิมและรีวิวหน่อยสิคะ
ชิมแล้วรีวิวเนาะ
ทุกคนช่วยแนะนำหน่อยสิคะว่าอร่อยไหมคะ
อืม
เป็นไงคะพ่อจ๋า อืม
พอ
อร่อยใช่ไหม
รสชาติไงให้พ่อรีวิว
อืม
ใช่ได้
ใช้ได้อ่ะคุณจุ๊บล่ะคะ
คุณจุ๊บเหรอคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเส้นมันค่อนข้างจะแบบ
อืม ผ่าน
ผ่านพ่อบอกผ่าน อ่ะคุณจุ๊บนะคะอืม
เข้มข้นจริงๆอ่ะ
เข้มข้นเลยใช่ไหมคะ
รสชาติดี
ดีเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะคะ
ชอบใจว่าไอ้เส้นพาสต้ามันไม่แข็ง
อืม
ไม่เละ กำลังหนุบๆกำลังอร่อย
เนาะหนุบๆกำลังอร่อยโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่เอาแม่
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมารีวิว Rustica Pizza นะคะ
แม่ เอาไหมอันนี้
ซึ่งเป็น
อืม
recommended dish ของพิซซ่าร้านนี้นะคะเอาจริงๆก็คือเผอิญมันมีผงออริกาโน่ก็เลยใช้มือแล้วมันจะร่วง
อืม ใช้ไปเลยใช้ไปเลย
ก่อนนะคะ
อืม เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะมีรสชาติของ tomato sauce เนาะ
อืม
pepperoni
อะไร
Italian ham แล้วก็มอสซาเรลล่าชีส
อืม
รสชาติแบบ โอเคค่ะ ไม่หวานหวานแบบพิซซ่ายี่ห้อดัง
อร่อยมากค่ะ
ๆ อร่อยอร่อย
อืมขอบคุณค่ะ
รสชาติดี Pork steak ค่ะ
Pork steak นะคะ แล้วมาดูกันนะคะโอ้โหเนื้อนะคะ
มาชิมกันนะคะโอ้ดูฉ่ำนะคะเนี่ยเป็นเนื้อหมูเนาะ
มีความจุยซี่
ความจุยซี่อยู่ระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ดูลักษณะเนื้อดูดีเนาะ
ดูดีค่ะ
อืม
อยากชิมว่ามันซอสมันเป็นยังไงเนื้อ
อ่า
อ่า
หั่นให้ได้5 คนวะ เออขอบคุณค่ะ
ให้แม่ ป้าชิมหน่อยจ้า โอเค โอเค เดี๋ยวให้พ่อเขาตักให้ อ่ะแม่จุ๊บชิมก่อน
เรามาชิมสเต็กกันนะคะว่าแบบรสชาติเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงคะ อือหือคำเดียวหมดอ่ะ
เดี๋ยว
น้ำซอสเป็นไงบ้างคะ
ความจุยซี่ น้ำซอสแบบ มีความเป็นเครื่องเทศอยู่นิดนึง
อือหือ
อร่อยค่ะ ค่ะ
อืมค่ะค่ะร้านนี้โดยรวมเป็นไงคะคุณจุ๊บให้ไหมคะ
ให้ 9.5 เต็ม 10 เลยมีบางอย่างไม่ชอบแต่ว่าโดยรวมชอบหมดเลย
อืม 9.5 เต็ม 10เลยนะคะ อาจจะไม่ชอบตรงที่จอดรถนะคะ <laughs> นี่คุณแม่กินแล้วเป็นไงคะคุณแม่
อืมอร่อยค่ะ
<laughs> มีความสุขนะคะ
ความสุขมาก
ขอบคุณค่ะ โอเค ค่ะสุดท้ายนะคะเขาก็จะให้คะแนนนะคะกับที่นี่นะคะร้าน Ranee นะคะพิซซ่านะคะ ซึ่งหนูก็จะให้ประมาณ 8.5 ค่ะ เพราะว่าอร่อยอาหารอร่อยหลายอย่าง แต่ว่าอีกจุดห้าเนี่ยอีก 1.5 เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่จอดรถที่มันค่อนข้างลำบาก แล้วก็ซอยที่มันจะอยู่ลึกนิดนึงค่ะ แต่ยังไงก็อร่อยมากค่ะ
มาที่แม่เลยค่ะ เต็ม10ให้กี่คะแนนคะ
สำหรับแม่นะคะ แม่ให้9เพราะว่าอาหารโอเค เป็นอาหารมันมีทั้งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารต่างชาติพวกอิตาเลียนพวกอะไรพวกเนี้ย พาสต้าพิซซ่า อร่อยทุกอย่าง กินแล้ว จานแรกที่มาเป็นรูปแล้วข้างในมีชีสสลัด กินแล้วประทับใจค่ะ ไว้มาใหม่นะคะ
โอเคค่ะ เอาค่ะตามพ่อนะคะ ค่ะพ่อ เต็ม10ให้กี่คะแนนคะพ่อ
8นะจ๊ะ
8เหรอคะชอบอะไรสุดคะ
ขนมปังกระเทียม
ขนมปังกระเทียมอ๋อโอเคโอเคค่ะ อ่ะค่ะพี่อ๋องเตรียมตัวนะคะไปค่ะ เต็ม10ได้กี่คะแนนคะ
เอาไป8 เต็ม 10
8เต็ม10ค่ะอะไรชอบสุดคะเมนูไหนชอบสุด
ชอบบูราก้า
อ่า โอเคค่ะ